วันนี้เราก็อยู่กันที่ หาดเล็บยาวนะครับ นัดกับพี่ไว้ที่บ้านท่าฤทธิ์ ก็เดี๋ยวไปเจอกัน กับพี่ตรงนั้น เดี๋ยววันนี้มานั่งดูพระอาทิตย์ตก กินหมูจุ่มเหมือนเดิม เตรียมวันนี้เป็นชุดเคลื่อนที่เร็ว เตรียมของมาแค่นี้ ไปหาพี่กันครับ อันนี้เราก็เข้ามาที่จุดชมวิวนะครับ หาดเล็บยาวนะครับ เป็นลานกลางเต็นท์แล้วก็มันอันมันก็คืออันเดียวกับ <coughs> จุดชมวิว ท่าฤทธิ์แหละครับ หรือนิวซีแลนด์เมืองไทยนะครับ ที่ว่าคนชอบมาถ่ายรูปกัน ตรงจุดที่มาถ่ายรูปกันก็จะตรงข้ามกับวัดเขาพระนะครับ ตรงนี้นะครับคนจะน้อยหน่อยนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่คนก็จะไปกันตรงข้ามวัดเขาพระนะครับ แต่ผมว่าตรงนี้ก็โอเคนะครับ โล่งดีครับ คนไม่ค่อยเยอะ แล้วก็แพะก็มีเหมือนกันครับ ก็เป็นแพะชาวบ้านเอามาปล่อยเลี้ยงให้ถ่ายรูปนะครับ แต่ตำแหน่งที่พี่ชายผมอยู่ก็จะอยู่อีกฝั่งนึงครับ ก็คือตรงบ้านท่าฤทธิ์นะครับ นิวซีแลนด์เมืองไทย เดี๋ยวเราวนกลับไปหาพี่ชายกันนะครับ จริงๆที่นี่ก็บรรยากาศดีนะครับ วิวก็สวยนะครับ ใช้ได้ครับ เสียอย่างเดียวครับ ช่วงหัวค่ำมันจะชอบมีแมลง อันนี้คือข้อเสียข้อเดียวเลย ที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ จริงๆแล้วคลิปวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ ก็มา นั่งเล่นแคมปิ้งนะครับ ทำพิซซ่ากิน นั่งกินหมูจุ่ม แล้วก็ตัวผมเองก็มาฝึกทำคลิปตัดคลิปนะครับ เพื่อพัฒนาช่องต่อไปนะครับ ช่วงนี้ก็เร่งเก็บชั่วโมงหน่อยครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ได้ หนึ่งพันห้าร้อย ชั่วโมงแล้วครับ ขาดอีก หนึ่งพันห้าร้อย ชั่วโมงนะครับ ผมก็จะผ่านกฎแล้วนะครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่เข้ามาช่วยดูช่วยคอมเมนต์กันนะครับ ช่วยผมผ่านกฎเร็วๆด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการเดินทางไปทำคลิปที่นู่นที่นั่นที่นี่หรือรีวิวต่างๆนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ เจอพี่ชายแล้วครับ เดี๋ยวเรา ตั้งแคมป์แป๊บนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปเก็บบรรยากาศเตรียมทำพิซซ่าหมูจุ่มกินกันนะครับสำหรับใครอยากได้อุปกรณ์แคมป์ของแคมป์นะครับ วันนี้เรามีมาจำหน่ายด้วยนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ ว่าวันนี้เราจะขายอะไรกันบ้างนะครับ หรือใครอยากได้แบตเตอรี่ ดี ไอ วาย นะครับ power bank power box สั่งประกอบนะครับ ติดต่อได้ที่ผมเลยครับ ยินดีปรึกษาให้คำแนะนำครับ สวัสดีครับเชฟ
ครับผม
ทำอะไรครับเชฟ
พิซซ่าหน้า เนื้ออะไรวะ โคขุน
เนื้อโกเบ
โคเบ
นำเข้าจากอะไร
นำเข้าจากตลาดซอยสิบสอง
ไทยลือ
อืม
นึกว่านำเข้าจากชิลี
ตัวนี้สี่สิบห้าเหรียญ เหรียญบาทเนี่ยแหละ
หืม <laughs>
อร่อยถูกใจอนามัยถูกลืม
แคมป์ไฟ ที่ท่าฤทธิ์ แสงดีมาก
มันเป็นท้องฟ้าสวยมาก
ใช่ ดีทุกอย่างไม่ดีอย่างเดียวแมลง
นี่เอาพัดลมมาสองตัวใหญ่เนี่ยไม่งั้นแย่เลย
แต่วันนี้นะว่าน้อยนะแมลง ปกตินี่คือแบบตอมหน้าตอมตาแล้วอะ
กับข้าวอย่างก็อยู่บ้าน แคมป์ยังไงให้เหมือนอยู่บ้านเหมือนอยู่ร้านเดี๋ยวเรามีหมูจุ่มอีกชุดหนึ่ง
คือของกินเราอย่าขาด
<laughs> อย่าซื้อของกินเวลาหิว
เหมือนมากันสิบคน
โอ้ โคตรเซียน
ได้ไหม
อึ๊บ เดี๋ยวมาดูแล้วกันนะครับ ว่าพิซซ่า homemade เขาเรียกว่าอะไร
พิซซ่า
homemade โอ้ โคตรดี
อืม
พิซซ่า
ยืดไหมยืดไหม โรยกันดิกาโน่ก่อน
ว้า พิซซ่า
ยืด
ไม่ยืดเลย
อืม เอาอะไรตัดอ่ะ
พิซซ่าหน้าเนื้อ
เป็นไง
อื้อหือ
ไง ยืดยืด
กรอบจัด
อืม อร่อยว่ะ
แล้วไหนเนื้อ อื้อหือ
ดีว่ะ งานลองป่ะ ดีเลยอ่ะหน้าเนื้อ ลองหน่อยกรอบอร่อย
ไม่เรียนใช่ไหม
ไม่เลย
พิซซ่าหน้าเนื้อโคขุนครับ หนังก็
ดีอ่ะ
ขนมปังอบแหละกรอบ
มันกรอบ
ๆพิซซ่าไปแล้ว ต่อด้วย
จิ้มจุ่มเนื้อ
หมูจุ๋ม
จิ้มจุ่มเนื้อสไลด์
ถูกจัดสี่สิบห้าบาท ลองดูซิ ซื้อมาเนี่ย สรุปแกะออกมาแล้วเหมือนกันไหม
ไม่เหมือน นี่มันมันเยอะ
อืม ว้า ว้า
มานั่ง
อันนี้ถุงเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย
มีสองถุง
มันมีขมกับไม่ขมอ่ะ
เหรอ
อันนี้ขมป่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เอ้า
งั้นอันนี้ขมมั้ง
ใช่มันจะมีขมกับไม่ขม อืม ใช่วันนั้นมันหวานเนาะ ต้องกินเหล้า